ในหุบเขาที่ซ่อนเร้นนามว่า หุบเขาแห่งการมองเห็น มีเมืองเล็กๆ ชื่อว่าเมืองเอ็กโคตั้งอยู่ เมืองนี้มีชื่อเช่นนั้น เพราะทุกเสียงที่เปล่งออกมา จะสะท้อนกลับมาอย่างคมชัด ราวกับธรรมชาติกำลังบอกให้ผู้คนรับผิดชอบต่อคำพูดของตนเอง ใจกลางเมือง มีบึงน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่า บึงแห่งความนิ่งเงียบ ซึ่งเล่ากันว่าสะท้อนความจริงในใจของผู้ที่มองลงไป เมืองนี้ถูกปกครองโดยสภาอาวุโส ซึ่งมีสมาชิกหลักสามคน นายกเทศมนตรีเอลา ผู้ยึดมั่นในตรรกะ โลกอส และระเบียบ เชื่อว่าการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด ต้องมาจากตัวเลข กฎหมาย และความแน่นอนทางสถิติ เธอใส่เสื้อคลุมสีเข้มเข้า และมักจะถือกระดานชนวนจดบันทึกไว้เสมอ นักปราชญ์ไคลัส ผู้เชี่ยวชาญด้านอารมณ์ พาโทส และความรู้สึก เขาเชื่อว่าความเข้าใจในจิตใจของมนุษย์ และความเห็นอกเห็นใจ คือรากฐานของความสงบสุข เขาพูดด้วยเสียงนุ่มนวล และสวมสร้อยคอที่ทำจากหินสีต่างๆ ที่เชื่อกันว่า ดูดซับอารมณ์ กัปตันซอเนีย ผู้เป็นตัวแทนของความมุ่งมั่น เอโทส และการกระทำ เธอเชื่อในการลงมือปฏิบัติ การปกป้อง และความยุติธรรมที่จับต้องได้ เธอสวมเกราะเบา และมักจะยืนอยู่ข้างกำแพงเมือง ปัญหาที่มาเยือน วันหนึ่ง ข่าวลือแพร่สะพัดจากอาณาจักรสโตนที่อยู่ถัดไป อาณาจักรแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องความมั่งคั่งจากการขุดเหมืองอัญมณีหายาก ศิลาแห่งรัตติกาล ข่าวลือกล่าวว่า กษัตริย์องค์ใหม่ของสโตนกำลังวางแผนสร้างกำแพงขนาดมหึมา ซึ่งจะปิดกั้นทางน้ำและทำลายพื้นที่เกษตรกรรมของเมืองเอ็กโค ชาวเมืองเอ็กโคแตกออกเป็นสามกลุ่มตามผู้นำของพวกเขา กลุ่มของเอลา ผู้ใช้ตรรกะ พวกเขาเรียกร้องให้รวบรวมข้อมูลทางกฎหมายและเศรษฐศาสตร์ พิสูจน์ด้วยแผนที่และสัญญาว่า การกระทำของสโตนจะผิดกฎการค้า พวกเขากลัวความวุ่นวาย และต้องการความแน่นอนทางเอกสาร เหตุผลของพวกเขาคือ ถ้าเราแสดงให้เห็นความเสียหายที่เป็นตัวเงินและทางกฎหมาย สโตน ซึ่งเป็นอาณาจักรที่ฉลาด จะไม่ทำผิดพลาดที่ต้องชดใช้ในภายหลัง กลุ่มของไคลัส ผู้ใช้อารมณ์ พวกเขาเสนอให้ส่งคณะผู้แทนไปเจรจาด้วยความเห็นอกเห็นใจ นำของขวัญล้ำค่าไปมอบให้กับราชินีและเชื้อพระวงศ์ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัว และขอร้องด้วยอารมณ์ที่อ่อนโยน พวกเขากลัวการเผชิญหน้า และต้องการความสงบสุขของจิตใจ เหตุผลของพวกเขาคือ กษัตริย์ก็เป็นมนุษย์ ย่อมมีหัวใจ การเข้าถึงความรู้สึก และแสดงความเจ็บปวดของเราอย่างจริงใจ จะทำให้พวกเขาเห็นใจ และล้มเลิกแผนการ กลุ่มของซอเนีย ผู้ใช้การกระทำ พวกเขาต้องการเสริมกำลังป้องกันทันที เตรียมเสบียง และฝึกทหารเพื่อแสดงความแข็งแกร่ง พวกเขากลัวความอ่อนแอ และต้องการความมั่นคงที่เกิดจากการควบคุมสถานการณ์ เหตุผลของพวกเขาคือ ตรรกะอาจถูกเมินเฉย ความรู้สึกอาจถูกเหยียบย่ำ แต่กำลังที่พร้อมจะต่อสู้ คือสิ่งที่ทุกคนต้องเคารพ เราต้องแสดงความเด็ดขาด การเดินทางของสามทาง สภาตัดสินใจส่งคณะผู้แทนสามชุด ตามแนวคิดของผู้นำ เอล่า พร้อมด้วยนักกฎหมายและนักบัญชี มุ่งหน้าไปพร้อมกับกองเอกสารและแผนที่ เพื่อยื่นคำขาดทางกฎหมายต่อสภาของอาณาจักรสโตน ไคลัส พร้อมด้วยกวีและศิลปิน เดินทางไปพร้อมกับของขวัญล้ำค่าเพื่อมอบให้กับราชินีและเชื้อพระวงศ์ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัว และขอร้องด้วยอารมณ์ที่อ่อนโยน ซอเนียไม่ได้เดินทางไปสโตน แต่สั่งการให้ทหารและชาวเมือง เริ่มสร้างเขื่อนชั่วคราว และเสริมกำแพงเมือง เธอยืนยันว่า การเตรียมพร้อมคือการเจรจาที่ดีที่สุด ในอาณาจักรสโตน เมื่อเอล่าไปถึง เธอเผชิญหน้ากับที่ปรึกษาเทเลีย ผู้เป็นมันสมองของกษัตริย์ เทเลีย ฟังข้อโต้แย้งทางกฎหมายของเอล่าอย่างสุภาพ แต่ตอบกลับด้วยตรรกะที่เย็นชากว่า ข้อมูลของคุณถูกต้องตามกฎหมายเก่า แต่กษัตริย์ได้ลงนามในกฤษฎีกาแห่งการพัฒนาฉบับใหม่แล้ว ซึ่งให้สิทธิ์ในการสร้างเพื่อประโยชน์สูงสุดของอาณาจักรเรา ผลกำไรจากการสร้างกำแพง จะครอบคลุมค่าชดเชยทางกฎหมายทั้งหมดที่คุณต้องการเรียกร้อง
เมื่อไครัสไปถึง เขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากราชินีเลเนียผู้รักศิลปะ ไครัสแสดงความปวดร้าวของชาวเอ็กโค ราชินีเลเนียร้องไห้และแสดงความเห็นอกเห็นใจอย่างสุดซึ้ง แต่เมื่อเขาขอให้ยกเลิกแผนการ ราชินีเลเนียก็ตอบด้วยอารมณ์ของความรับผิดชอบว่า ไครัส ฉันรู้สึกเจ็บปวดกับคุณ แต่ชีวิตของประชาชนในสโตนจำนวนมาก ต้องพึ่งพาความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่จะมาจากการสร้างกำแพงนี้ ฉันจะทรยศต่อความหวังของพวกเขาได้อย่างไร ทั้งตรรกะและอารมณ์ต่างก็มีเหตุผลที่หนักแน่นในการกระทำของตัวเอง ความจริงที่บึงน้ำ เมื่อเอล่าและไครัสกลับมาอย่างสิ้นหวัง พวกเขาพบว่าซอเนียได้สร้างกำแพงป้องกันน้ำ และเสริมความแข็งแกร่งของเมืองได้เกือบสมบูรณ์แล้ว ในคืนนั้น ขณะที่ทั้งสามนั่งอยู่ริมบึงแห่งความนิ่งเงียบ เอล่ามองลงไปเห็นภาพสะท้อนของแผนที่ที่ถูกฉีกขาด เธอเข้าใจว่าตรรกะของเธอนั้นไร้พลังเมื่อต้องเผชิญหน้ากับอำนาจที่เขียนกฎใหม่ ไครัสก็มองลงไป เห็นภาพสะท้อนของดวงตาที่เปี่ยมด้วยน้ำตา เขาเข้าใจว่าความเห็นอกเห็นใจเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจที่ฝังรากในโครงสร้างของระบบที่ใหญ่กว่า ทันใดนั้น เสียงชายแก่คนหนึ่งดังขึ้นจากเงา เขาคือนักบวชโซลาน ผู้ดูแลบึงมานานนับศตวรรษ โซลานไม่ได้พูดอะไรมาก เพียงชี้ไปที่บึงน้ำแล้วบอกว่า พวกเจ้าทั้งหมดถูกต้อง แต่พวกเจ้ามองเห็นแค่เงาของสิ่งที่พวกเจ้าเป็น เอล่า เจ้าเห็นแต่กฎ ไครัส เจ้าเห็นแต่ความรู้สึก ซอเนีย เจ้าเห็นแต่การป้องกัน แต่ความจริงที่อยู่ในบึงนี้คืออะไร ซอเนียถาม ความจริงคือ โซลานตอบพลางกวาดมือเหนือน้ำทำให้เกิดคลื่นวงเล็กๆขึ้น การกระทำของอาณาจักรสโตนไม่ได้เกิดจากความชั่วร้ายหรือความไม่สนใจ พวกเขาเพียงแค่พยายามรักษาความสมดุลของพวกเขาเอง ในขณะที่พวกเจ้าก็พยายามรักษาความสมดุลของพวกเจ้าเช่นกัน ทุกการกระทำมีความจำเป็นในสายตาของผู้กระทำ กษัตริย์สโตนเชื่อว่าการปิดกั้นทางน้ำเป็นเพียงส่วนเล็กที่ต้องเสียสละเพื่อประโยชน์ที่ใหญ่กว่าของประเทศเขา การเจรจาของเอล่าถูกหักล้างด้วยตรรกะที่ยิ่งใหญ่กว่า การขอร้องของไครัสถูกปฏิเสธด้วยอารมณ์ความผูกพันที่ยิ่งใหญ่กว่าที่มีต่อคนของเขาเอง ทางเดียวที่จะอยู่รอดคือการรวมเอาสามเหตุผลเข้าด้วยกัน ซอเนียทำให้เรามีเวลา เอล่าได้เปิดเผยช่องโหว่ทางกฎหมาย ไครัสได้สร้างความผูกพันส่วนตัว บัดนี้พวกเจ้าต้องมองเข้าไปในบึงน้ำอีกครั้ง แล้วดูว่าภาพสะท้อนของทั้งสามรวมกันเป็นอะไร เมื่อทั้งสามมองลงไปอีกครั้ง พวกเขาไม่ได้เห็นแค่ภาพสะท้อนของตัวเอง แต่เห็นภาพของเมืองเอ็กโคที่สร้างบ้านเรือนในที่ใหม่ เหนือพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม พวกเขาเห็นท่อระบายน้ำที่ถูกปรับปรุงตามแผนผังที่เอล่าหามาได้ พวกเขาเห็นจดหมายจากราชินีเลเนีย ที่สัญญาว่าจะให้ความช่วยเหลือด้านวัสดุก่อสร้างบางส่วน จากความเห็นอกเห็นใจ การประสานงานในทางที่ดีและใช้ตรรกะการจดให้เหมาะสม คณะผู้แทนจากสโตนมาถึงในสัปดาห์ต่อมา ไม่ได้มาเพื่อโจมตี แต่มาเพื่อส่งมอบคำสั่งซื้อสินค้าเกษตรขนาดใหญ่ที่สุด เท่าที่เมืองเอ็กโคเคยได้รับ คำสั่งซื้อนี้ถูกเสนอโดยที่ปรึกษาเทเลีย เพื่อลดความตึงเครียดทางเศรษฐกิจ ซึ่งก็คือการชดเชยที่ถูกกฎหมายและเป็นประโยชน์ต่อสโตน เอล่าใช้ตรรกะของเธอในการจัดทำสัญญาการค้าที่มีรายละเอียดและยุติธรรม ไครัสใช้ความเข้าใจในจิตใจของมนุษย์ของเขา ในการจัดสินค้าที่เหมาะสมที่สุดเพื่อสร้างความพอใจให้กับราชินี และซอเนียใช้ความมุ่งมั่นของเธอในการจัดระเบียบชาวเมืองเพื่อทำงานและย้ายถิ่นฐานไปยังพื้นที่ปลอดภัยที่ถูกเตรียมไว้ กำแพงของอาณาจักรสโตนถูกสร้างขึ้น แต่ความเสียหายต่อเมืองเอ็กโคถูกลดลงด้วยการเตรียมพร้อมและการปรับตัว เมืองเอ็กโคไม่ได้พ่ายแพ้ต่อแผนการ แต่เรียนรู้ที่จะใช้เหตุผลของศัตรูให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง นิทานจบที่เมืองเอ็กโคยังคงดำรงอยู่ ไม่ได้ด้วยชัยชนะของตรรกะอย่างเดียว ไม่ได้ด้วยการร้องขออย่างเดียว และไม่ได้ด้วยการต่อสู้อย่างเดียว แต่ด้วยการยอมรับในความจำเป็นของการกระทำทั้งสามอย่าง และความเข้าใจว่าทุกคนมีเหตุผลที่ยอดเยี่ยมในการทำสิ่งที่พวกเขาทำ ซึ่งเมื่อเข้าใจเหตุผลเหล่านั้นแล้ว จึงจะสามารถหาทางออกร่วมกันได้